ไม่เป็นไรนี่คืออะไรท้องกับใครหรอ
อะไร
ทำไมไปเยอะใครมาหรอคือไม่เป็นไร
ก็กลัวเธอไม่เลี้ยงไงเขาเลี้ยงเองได้
ไปตรวจมาแล้วเหรอ
อะไรน็อต เขาจะไปเย็ดกับใครเขาก็เย็ดกับเธอคนเดียวนั่นแหละ
เอาอันนี้ก็เอาตรงๆนิดเรื่องจริงปะเนี่ย ที่รักเขาโทรบอกพ่อนะถ้างั้นอ่ะ
เอาที่รักที่รักยังเด็กอยู่เลยนะ
เออเอาดีๆพูดดีๆดิ
ที่รักจะทำยังไงต่อเขาถามที่รักก่อน
เอาก็เลี้ยงดิ
ฮะ
ก็เลี้ยงดิ
ที่รักจะทำงานไหวเหรอ
ก็ทำงานดิ ที่รักเอาดีๆดิ จะได้บอกพ่อบอกแม่
รักไหม
รักดิที่รักเอาพูดดีๆพูดตรงๆดิอย่าโกหกสิ
ที่รักให้เขาเอาออกไหม
ไม่
ทำไมอ่ะที่รักเรายังเด็กอยู่เลยนะพี่ยูอีกคนหนึ่งอีก
ที่รักจะบ้าเหรอ ที่รัก เกินไปว่าเอาออก
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เกินไปว่า เอาออกทำไมอ่ะ
อะไร อะไรเกินไปก็เขากลัวที่รัก นี่ไงแบบ กลัวพ่อแม่เธอว่า ลูกเขาอีก
โอ้ที่รักไร้สาระ
โห
โห
อืม
จริงใช่ไหมสรุป ที่รักตอบดิ เอาแม่ไม่ได้โทรบอกพ่อแล้ว
อะไร น็อต น็อต ไม่คุยใช่ป่ะถ้าไม่คุยเขาจะไม่รับสายอีกเลย โหล อะไรนะ
ว่าไง
ที่รักจะทำอะไร
เอ้าโทรบอกพ่อไง
ที่รักไม่กลัวพ่อว่าเหรอ
อะไรที่รักทำไมต้องกลัววะมันเกิดมาแล้วโอ้ กลัวอะไรอีกอ่ะ
ที่รัก เธอ
อะไร
รักไหม
รักดิ
รักมากไหม
มาก
รักลูกไหม
รัก
ที่รัก
เอายังไงเราบอกพ่อ
ไม่ต้องโทรบอกหรอกเขาล้อเล่น
ที่รักเอาดีๆดิวะจริงมะเนี่ย
ที่รักเขาล้อเล่นจะท้องได้ไงเขาฝังเข็มตั้ง3
เออ
ปี
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูไปแย่เอง
<laughs> อะไร
เราจะไปซื้อแย่เองถ้างั้น
ซื้ออะไร
ไปซื้อที่ตรวจมาแย่เอง
อ่ะมามามา
เออมันโกหก ไม่จริงใช่ปะสรุปไม่ใช่มาปั้นเลยเยี่ยม
โอ้ยมาตรวจเองห้ามบอกพ่อมาตรวจเองก่อน
พอเก้า ไม่ใช่พอ9 เดือนปุ๊บเอาไอ้เหี้ยออกมาเดินแล้วไอ้ผาย
อะไร9 เดือนจะเดินได้ไง
อ้าวไม่รู้9 เดือนก็คานเอาดิ
ลูกออกมาหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใครเลย
อ้าว
อีผา ย
ที่รักเขาล้อเล่น
ฮะ แล้วทำเพื่ออะไรเนี่ย